โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่เว็บ วี ไอ พี Store Shop นั่นเองนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เรามาแจกโค้ดฟรีกันในเว็บนี้นั่นเองนะครับ ทุกคนสำหรับลิ้งค์เข้าเว็บนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับ ผมก็สามารถกดเข้ามาที่หน้าเว็บของ วี ไอ พี กันได้เลยนะครับ ผมสำหรับลิงก์นะครับ ทุกคนโอเคนะผมเดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดฟรีกันนะครับ ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดตรงนี้เลยนะโอเคนะผมสำหรับตรงนี้ให้ทุกคนกรอกตามผมได้เลยนะครับผมสำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นะผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับเป็น อ่า วี ไอ พี G H T D แล้วก็ สี่ นะครับ ทุกคนก็กรอกตามนี้ได้เลยนะครับผมเสร็จแล้วให้ทุกคนกดตรวจสอบการทำรายการไปนะนี่นะครับผมแลกโค้ดสำเร็จได้มาหกบาทนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คกันที่บัญชีของเรานะครับโอเคนะครับทุกคนได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับโค้ดฟรีนะครับ ทุกคนก็เช็คได้ตรงไฟล์คงเหลือนี่เลยจะอยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ทุกคนโอเคนะผมสำหรับโค้ดฟรีนะครับผมก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ทันก็รอติดตามคลิปหน้านะครับ ทุกคนสำหรับคลิปแจกโค้ดวันนี้นะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนบ๊ายบายครับ